ขออนุญาตส่งเสียงนี้ไปถึงคุณไอซ์หน่อยนะคะ เกี่ยวกับการกล่าวหาพรรคเพื่อไทยตอนที่เป็นรัฐบาลค่ะ กรณีที่คุณไอซ์กล่าวหาว่าปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่รู้จะจบที่ตรงไหน ทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะนายกไปดิวแลกประเทศกับปีศาจเอาประโยชน์ของคนทั้งชาติไปแลกกับผลประโยชน์ของคนในครอบครัว คุณไอซ์ตาบอดหรือว่าใจมืดบอดกันแน่คะ ไม่แน่ใจว่าได้อยู่สภาได้ทำงานหรือเปล่า รบกวนมาแหกตาดูนิดนึงค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลแพทองธารประกาศจุดยืนย้ำในสภา จัดการผู้มีอิทธิพลเบื้องหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องหมดจากไทยไม่จบไม่เลิก ต่อมานะคะ ประกาศต่อกวาดล้างมาตรการกวาดล้างคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ สาม เดือนต้องจบและต้องเห็นผลนะคะ การแจ้งความความเสียหาย การยึดทรัพย์ การดำเนินคดี เครือข่าย ต้องเห็นผลเป็นรูปธรรม เราในฐานะของประชาชน ตัวอันเองก็เคยเป็นผู้ประสบภัยจากการถูกหลอกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลังจากรัฐบาลของคุณแพทองธารประกาศสงครามกับคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์นั้น อันนี้ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมานะคะว่าหายไปจริงๆ ตอนช่วงแรกเนี่ยเบาบางลง หลังจากนั้นหายไปเลย และวันนี้ค่ะ ภายใต้การนำของคุณอนุทิน รัฐบาลคุณอนุทิน วันนี้ค่ะ แก๊งสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับมาอีกครั้ง โทรมาหาอันวันนี้ตอนอยู่ศาลเลยค่ะ ตอนนี้แหละค่ะ คุณไอซ์ต้องกลับไปถามคุณอนุทินที่เป็นนายกที่คุณไอซ์โหวตมาค่ะ ว่ารัฐบาลคุณอนุทินทำอะไร อยู่ดีๆทำไมแก๊งสแกมเมอร์ถึงกลับมา แล้วก่อนหน้านี้แก๊งสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หมดไปในยุคของรัฐบาลเพื่อไทย ทำไมคุณไอซ์ ถึงไม่พูดสักคำ แต่พอเป็นรัฐบาลคุณอนุทินที่ตัวเองอุ้มโหวต นี่แหละค่ะ ดิวปีศาจและดิวแลกประเทศเพื่อให้ สี่สิบสี่ สส หลุดมลทินมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จึงไปอุ้มโหวตขึ้นอนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีพ่วงมาด้วยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กลับมาระบาดอีกครั้ง เดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กันนะคะ ที่คุณอิงได้พูดไว้เกี่ยวกับการประกาศ ทำสงครามกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และอันจะแปะข้อมูลทั้งหมดนะคะ ใต้คลิปนี้ ฝากพี่ๆน้องๆชาวทัพแดงช่วยกันแชร์ข่าวสารนี้ออกไปค่ะ ว่าพรรคเพื่อไทยคือพรรคที่จริงจัง และเป็นพรรคเดียวที่เข้ามากำจัด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปราบปรามยาเสพติด และคุณทักษิณคือคนที่ชี้ช่อง แก๊งสแกมเมอร์ ที่ตึกปอยเปต ยี่สิบห้า ชั้น มีอะไร เดี๋ยวเราไปฟังคลิปคุณอิงกันนะ
มีการปลุกปั่นกระแสที่ว่าโอ้เพราะว่าสองตระกูลทะเลาะกันนะคะ ท่านจำได้ไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายเดือนที่แล้วเนี่ย ดิฉันมีการปราบ call center อย่างจริงจังและได้ผลจริงๆ call center ที่โทรหาพี่น้องประชาชนเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด นะคะแล้วความค่าความเสียหายเนี่ย ประมูลได้ประเมินได้เป็น เป็นเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะคะคนไทยที่เคยถูกหลอกจนสิ้นเนื้อประดาตัว จะต้องบางคนอยากจะจบชีวิตเลยเพราะว่าบางคนจบชีวิตไปแล้วด้วยที่ต้องเสียตังค์ไปกับ call center ชาวบ้านถูกหลอก เงินหายไปจากบัญชีอย่างรวดเร็ว นะดิฉันได้ปราบเรื่องนี้จริงจัง ที่มีการสั่ง สั่งการกระทรวงมหาดไทยตัดน้ำตัดไฟ นะคะตั้งแต่ตรงชายแดนลาวแล้วก็พม่า และทั้งสามทั้งทั้งลาวพม่าไทยเราได้ทำไตรภาคีร่วมกัน ที่จะปราบ call center อย่างจริงจังดิฉันก็เกิดความสับสนค่ะเพราะว่าตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยทางกัมพูชาที่ยังติดต่อกันอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย ถูกรับแจ้งมาจากคนที่แปลว่าโกรธโกรธดิฉันนะคะ ว่าทำไมไม่ปรึกษาเรื่องนี้กับกัมพูชาซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยดิฉัน ได้คุยกับทาง เมียนมาและลาวเพื่อจะทำเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นตรงนั้น นะคะแล้วมันก็มีไปทางกัมพูชาด้วยตอนนั้นมันเริ่มตรงนั้นก่อน ซึ่งอันนั้นมันชัดเจนกว่าที่มาหลอกของทางคนไทยดิฉันก็ได้โทรไปคุยส่วนตัวนะคะอันนี้ยังไม่โดนอัดคลิปนะคะเพราะตอนนั้นเป็นการ เอ่อไม่ทราบว่าเสียผลประโยชน์หรือไม่นะคะ ก็เป็นเป็นสิ่งแรกที่ทำดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าปราบยาเสพติดปราบ call center ปราบอาชญากรรมออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ตั้งใจเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วดิฉันก็ต้องทำดิฉันก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะพอคุยกันก็บอกว่าเออทำไมถึงไม่ไม่ทำร่วมกับกัมพูชาด้วยดิฉันก็ เออหลังจากเข้าคอรอมอทุกอย่างก็บอกอ้าวโอเคงั้นเราจะบวกกัมพูชาเข้าไปด้วยบอกไม่ไม่ทางกัมพูชาก็บอกไม่ต้องบวกนะไม่ไม่ ไม่ต้องร่วมกันค่อยมาทำกับกับไทยสองประเทศพอดิฉันก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเอาตาม process เดิมไตรภาคีเหมือนเดิมเข้าคอรอมอเรียบร้อย นะคะ พอกลับมานึกย้อนก็ทราบว่าอ๋อมันเป็นความแสดงความไม่พอใจตั้งแต่ตอนนั้นแต่ดิฉันเองก็ไม่คิดนะคะว่าความไม่พอใจนี้มันจะเป็นการว่าไม่พอใจในการปราบหรือไม่นะไม่พอใจในการปราบแก๊ง call center หรือไม่